เครื่องแล้วนะจ๊ะ
ไหนดูดิ
อันนี้ไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็รอเครื่องดื่ม ให้มารับเครื่องดื่มนะ ส่วนเค้กก็จะมีหลากหลายมาก น่ากินด้วย เราสั่งอันนี้ไป fruit mix fruit สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาที่ Coffee War อยู่ที่พัทยานะคะ
ที่ไหน
สัตหีบเนาะ วิ่งมาเส้นเนี้ย เส้นเลี่ยงเมืองอ่ะ ก็จะถึงเลยนะทุกคน ตอนนี้นะถ้ามาที่นี่นะคะอยากจะบอกว่าถ้ามาที่นี่เสียคนละหนึ่งร้อยบาทได้น้ำฟรีหนึ่งแก้วนะ ส่วนเค้กเราก็ไปสั่งบนเครื่องได้ แล้วก็ส่วนอาหารก็ต้องไปทานด้านล่างข้างหน้านู้นนะ เขาไม่ให้กินบนเครื่องบินเนาะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนกัน
นี่โดยรอบ
ใช่ อันนี้โดยรอบมันจะมีสองลำนะ ลำที่เราขึ้นเป็นลำมาจากสหรัฐนะวิวก็จะสูง ส่วนลำด้านขวาก็จะเป็นฝรั่งเศสวิวก็จะเตี้ยๆหน่อยแต่ส่วนมากคนก็จะมาที่สหรัฐมากกว่าไปเราไปดูข้างบนกัน รอบๆก็จะมีวิวให้ถ่ายรูปเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่วิวดีวิวสวยด้วยไปตอนนี้เรากำลังขึ้นเครื่องนะจ๊ะ
ขึ้นเครื่องแล้ว ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่อง
เหมือนกันนะเหมือนขึ้นเครื่องจริงๆอะเราไปดูกันว่าเค้กอะจะมีให้เราเลือกเยอะหรือเปล่า
นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบโดยรอบเลย
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะไปเราก็ไปเลือกที่นั่งกัน
เครื่องเอาเค้กไหมอ่ะ
เอาเอาเค้กก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะ
ชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
แต่เอาไหนดีอ่ะ
หนึ่งชิ้นช็อกโกแลตก็ได้หรืออะไรก็ได้
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ Black Forest เหรอ
อะไร
อันนี้มอคค่าเอ
แล้วแต่
สตรอเบอรี่
มีอะไรก็ได้ข้างบนก็มีนั่นก็มีเออ
เออ น่ากินทุกอันเลยอ่ะ งั้นเอาอันนี้แล้วกัน
เป็น mix fruit shortcake นะคะ
นิดค่ะ ค่ะช่วงเย็น
อันนี้เดี๋ยวทางเราประกาศเรียกให้ลูกค้ามารับออเดอร์
ได้ค่ะนั่งตรงไหนก็ได้เลยใช่ไหมเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ
ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อันนี้ยี่สิบไปเลย
โชว์ตั๋วเครื่องบินหน่อยเราขึ้นเครื่องแล้ว
นี่ขึ้นเครื่องแล้วนะจ๊ะ
ไหนดูดิ
อันนี้ไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็รอเครื่องดื่ม ให้มารับเครื่องดื่มนะ ส่วนเค้กก็จะมีหลากหลายมาก น่ากินด้วยเราสั่งอันนี้ไป fruit mix fruit shortcake ค่ะค่ะ
ไปไหนดูข้างหน้าก่อนไปดูข้างโซนหน้าไปดูหน้าเครื่องหน้าเครื่องอันนู้นตรงนู้นทางลง
ไปเราไปเลือกที่นั่งกันดีกว่า ข้างหน้าก็จะเป็นสี่ท่านนะจ๊ะทุกคน อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบสองที่นั่งนะจ๊ะ
อืมก็เราก็สอง
เราเลือกไหนดีอะ
เราก็สองที่นั่ง นู่นน่ะนู่นน่ะนู่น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 
แต่นี้แอร์เย็นนะเนี่ย ไปวิวนี่ดีกว่าวิวหน้าต่าง ว้าวเห็นไหม เยี่ยมมากอ่ะ
ชี้ชี้
นี่เห็นเปล่าลำนี้ลำนี้ลำนี้จะยังนะลำนี้จะยังรอก่อน
เราขึ้นเครื่อง
ใช่ที่นี้ก็จะมีสามลำแต่เปิดใช้งานแค่สองลำ ตรงนี้แอร์เย็น
เย็นนะ
ใช่วิวเขาก็จะสูงแบบเนี้ยสูงไปเลย มันก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคน ได้น้ำฟรีหนึ่งแก้วนะจ๊ะมันก็เป็นเหมือนค่าธรรมเนียมในการขึ้นเครื่องอะเนาะ เดี๋ยวรอรอเขาเรียกไปรับน้ำก่อน
เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าน้ำมันจะอร่อยไหมเป็นคาเฟ่ที่แบบเปิดใหม่ก็
ใช่
น่าจะน่าเที่ยวน่าเดินนะครับมันก็
แต่แต่คนไม่ค่อยมีเนอะช่วงนี้คนไม่ค่อย
คนน้อยวันนี้วันหยุดนะครับวันนี้วันหยุด
ใช่
นักขัตฤกษ์ก็คนวันนี้ก็จะน้อยๆหน่อย
แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะต่อคิวมีจองคิวด้วยนะ
ใช่
มีโทรมาจองได้ด้วย
อือหือ
ป่ะทุกคนตอนนี้เขาก็เรียกให้เราไปรับเครื่องดื่มละที่เราเสียไปแก้วละร้อยป่ะเราไปเอากัน เหลือเค้กใช่ไหมอะคะ
เค้กของพี่เป็นเป็นอะไร
เป็นไอตัวมิกอะค่ะ
นี่อันนี้
อ๋อเออใช่ใช่ มองไม่เห็น เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคค่ะ อ่ะถือยังไงล่ะ
ทำไมเขาถือให้ไงอันนึง
อ่ะ
อันนู้นเอาเค้กไหมเขาถือก็ได้นะ
เดี๋ยวนะ ถือดีใช่ไหมอุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
ไป อืมมาแล้ว
อ่าอันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้เป็นช็อกโกแลตมิ้นท์ ส่วนอันนี้เป็นช็อกโกแลตมิ้ลค์ มาเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า อันนี้อย่างที่บอกไปก็คือที่เราเสีย
หนึ่งร้อยบาทค่าตั๋ว
เสียหนึ่งร้อยบาท
เราก็จะได้น้ำหนึ่งแก้ว
คนละหนึ่งแก้วนะจ๊ะทุกคน แล้วก็อันนี้เค้ก
อืม ชิ้นละ
ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็ราคาปกติทั่วไปของคาเฟ่ทั่วไปเนาะ
อืม
โอ้ยช้อนน่ารักมากเลยอ่ะ
หยุดน้ำชิมน้ำตี
คุณลูกค้าท่านใดที่สั่งชานมปั่นเชิญรับเครื่องดื่มได้ที่หน้า
ชิมกัน
รสชาติเป็นไง
เคาน์เตอร์ค่ะ
อร่อยอยู่
อันนั้นของตัวเองแล้วของเขาอ่ะ
นี่ของตัวเองมันก็จะมีมินข้างล่าง
ชิมดิ ชิมสิ
โอ้ย
อร่อย
เย็น
มามาของเขา
มิ้นเย็น โอเค ก็เดี๋ยวเราขอกินก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณรอบๆเขาบริเวณรอบๆเครื่องบินเนาะมันมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมากนะ ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบริเวณรอบๆของเครื่องบินทั้งสองลำเนาะว่าเขามีจุดถ่ายรูปอะไรบ้างนะ
อืม
ไป ตามกันไป ตอนนี้เราก็ถึงที่
เนี่ยครับภายนอก
อู่ตะเภาแล้วนะจ๊ะ
<laughs>
เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลกัน
เดี๋ยวเรา อืมเราไปเที่ยวเรือนี่เราก็ลงลงจากเครื่องแล้วลงเครื่องแล้ว
เออแต่สูงจริงอะ
สูงไหม
สูงมากอะ
ไป
เขาบอกลำนี้จะสูงวิวก็จะดีนะจ๊ะ
วิวก็จะดี
วิวด้านซ้ายสิ อ่าด้านนี้ก็จะมีโกคาร์ทให้เล่นด้วยนะไม่แน่ใจว่าเขาเปิดหรือเปล่าเนี่ย
ไหนอ่ะอ๋อจริงเหรออ๋อเขาไม่ได้เปิดมั้ง
อืม จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ ถ้าเกิดว่าจะนั่งเครื่องบินลำไหนก็ไปซื้อตั๋วลำนั้นๆนะเขาไม่ซื้อรวมกัน
อืม นี่อะไรนี่เรืออะไรแจ็คสเปโร่ป่ะนี่แจ็คสเปโร่ป่ะ
ขุมทรัพย์ ใช่
อืมผมซับ
เป็นไงล่ะขุมทรัพย์ร่ำรวย
แจ็คสเปโร่ไปไปอย่าไปหยิบของเขาอยู่ขโมยของเขาไป
คิงคองเหมือนกัน ด้านนู้นก็จะเป็นคิงคองนะจ๊ะทุกคน
คิงคองอะไรวะน่ะน่าแปลก
หน้าแปลกๆ
ๆน่าแปลกๆ
คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย